ONE Law Talk ในตอนนี้ยังอยู่ใน หมวดความรู้เกี่ยวกับเรื่อง สัญญาเช่า ก่อนหน้านี้ท่านก็ผ่านไปแล้วนะครับ เรื่องขึ้นค่าเช่าไล่กุ้ย เรื่อง เช่ากัก เรื่องเช่าที่วัดทำโรงแรม ในตอนนี้จะเป็น ONE Law Talk คุยกันในเรื่องคำมั่นให้เช่าต่อ คำมั่นคืออะไรทำความเข้าใจกันก่อน คำมั่นเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเช่าตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องสัญญา คำมั่นจริงๆแล้วเป็น คำที่ออกมาจาก ผู้ให้เช่า เป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่า คำมั่นมีคดีที่ขึ้นสู่ศาลจำนวนมากนะครับ คำมั่นเนี่ยจริงๆเป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่าที่ให้คำมั่นสัญญาต่อผู้เช่าว่า จะให้เช่าต่อ ให้เช่าต่อ แต่คำมั่นนี้กฎหมายก็กำหนดไว้อีกว่าต้องมีความแน่นอน ความแน่นอนในเรื่องของอายุการเช่าต่อ ความแน่นอนในเรื่องของ จำนวนค่าเช่าต่อ จำนวนค่าเช่าอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนตายตัวก็ได้แต่ว่าต้องมีหลักคิด และคำมั่นนี่คดีที่ฟ้องร้องกันมากๆก็คือ คุยกันด้วยวาจาว่าจะให้คำมั่นต่อพอไปเป็นเอกสาร พอไปเป็นสัญญาเช่าที่เป็นหลักฐานเป็นหนังสือที่ใช้ฟ้องร้องกันกลายเป็นว่า ไม่ใช่คำมั่น เป็นคำมั่นที่เชื่อกันแบบชาวบ้านทั่วไป แต่พอเป็นกฎหมายเนี่ย กำหนดไว้เลยว่าคำมั่นนั้นคือเป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่าที่ให้ไว้กับผู้เช่าว่าเมื่อ สัญญาเช่าสิ้นสุดลง หากผู้เช่าประสงค์จะเช่าต่อ ผู้ให้เช่าก็จะให้เช่าต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นมีเงื่อนไขครับว่า จะต้องใช้สิทธิ์ คือผู้เช่าจะต้องใช้สิทธิ์แสดง การประสงค์จะต่ออายุการเช่าเนี่ยก่อนอายุการเช่าหมด ก่อนสัญญาเช่าหมด คำมั่นนี้สำคัญนะคำมั่นนี้มีมูลค่านะครับ หลายคดีที่ฟ้องร้องกันเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคำมั่นพอไปดูเอกสารเนี่ย ไม่ใช่คำมั่น เพราะว่าไม่มีความแน่นอน ไม่มีความแน่นอนในเรื่องของ อายุการเช่าต่อ กลายเป็นว่า ในเอกสารบอกว่าจะไปตกลงกันอีกครั้งหนึ่ง คำมั่น ที่ใช้ไม่ได้ก็คือไม่ได้กำหนด หลักเกณฑ์หรือกำหนดค่าเช่าในช่วงเช่าต่อให้แน่นอน ก็กลายเป็นไม่ใช่คำมั่นพอไม่ใช่คำมั่นก็ผู้เช่าไปใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ผิด นี่คือความเข้าใจนะครับ แต่ใน ONE Law Talk ในตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงคำมั่นให้เช่าต่อที่ เจ้าของที่ดินคือผู้ให้เช่าเนี่ยคือการรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทยให้เช่าที่ดินที่ตลาดนัดจตุจักร ผมย้อนกลับไปประมาณสัก 20 กว่าปีที่แล้ว สัญญาเช่านี้เกิดขึ้นในช่วงปี 2554 นะครับ 2544 ถึง 2554 เรื่องเริ่มต้นที่ปี 2542 มีประกาศเป็นนโยบายปรับปรุงพื้นที่ ตลาดนัดจตุจักรของการรถไฟแห่งประเทศไทยเราเรียกสั้นๆว่าการรถไฟ เพื่อจะย้ายที่เช่าเดิม คือรื้อถอนร้านค้าและจัดพื้นที่ใหม่ พื้นที่ใหม่ก็คือ Sunday Market Sunday Market นี่ฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย จะเรียกกันว่า Sunday Market เพราะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ ถ้าผมย้อนประวัติศาสตร์ไปสมัยก่อนเนี่ยเราไปสนามหลวงครับ ไปสนามหลวงเนี่ยไปซื้อหนังสือ เพื่อจะสอบ entrance เพื่อจะติวตัวเองสอบ entrance เข้ามหาวิทยาลัยนี่พูดแล้วก็พอจะนึกภาพออกว่า คนที่ไปสนามหลวงเพื่อซื้อหนังสือเพื่อจะสอบ entrance เนี่ยต้องมีอายุเลข5นำหน้านะฮะ50 ขึ้นนะครับ ตอนหลังก็ย้ายมาอยู่ที่ ตลาดนัดจตุจักรแล้วก็เปิดเฉพาะวันอาทิตย์ก็เรียกว่า Sunday Market ตอนหลังก็เปิดแทบจะทุกวัน นะครับ เรื่องนี้เนี่ยพอเป็นประกาศในเรื่องนโยบายปรับปรุงพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยในปี 2542 ว่าจะย้ายที่เช่าเดิมแล้วสร้างพื้นที่ใหม่นะครับ การรถไฟก็ประกาศฉบับเนี่ย แล้วก็เหมือนไปมีคำมั่นสัญญาไว้ฟังดูดีๆนะครับเหมือนไปมีคำมั่นสัญญาไว้ว่าถ้ายอมย้ายที่เช่าเดิมนะ ยอมรื้อถอนร้านค้าและจัดพื้นที่ใหม่นะ การรถไฟจะชดเชยให้แก่กลุ่มร้านค้าเดิมให้มีสิทธิ์ได้เช่าก่อนในพื้นที่ใหม่ ฟังดูดีๆนะครับนะ ผลที่ตามมาคืออะไรในประกาศการรถไฟเนี่ยก็มีข้อความ เรื่องจัดพื้นที่ใหม่ชดเชยพื้นที่เดิมดูดีๆนะแสดงว่าพื้นที่เดิมเนี่ยสัญญาเช่าจบนะ เขาเช่าตั้งแต่ปี ประกาศตั้งแต่ปี 42 แล้วก็มีการใช้สิทธิ์ในการเช่าเนี่ยในปี 44 การชดเชยเนี่ยมีการรับปากในประกาศนะครับเป็นประกาศนะไม่ได้เป็นสัญญาไม่ได้เป็นหนังสือเลยแต่มันกลายเป็นประกาศนะครับ มีการกำหนดไว้ว่าสิทธิการเช่าใหม่เนี่ย10 ปี 10 ปีแบ่งเป็น3ช่วงคือ4บวก3บวก3ปรากฏว่าพอเช่าจริงๆตั้งแต่ปี 44 นะครับถึงปีครบ4 ปีก็ 48 รอบ2ผู้เช่าเนี่ยก็จะมาขอต่ออีก3และบวกอีก3การรถไฟบอกรอบ2เนี่ยการรถไฟให้ต่ออยู่แค่1ปีกว่าๆ1ปี10เดือนนะครับ12วันนะฮะ1ปีกว่าๆตามมติคณะกรรมการชุดใหม่ของการรถไฟเป็นมติใหม่อีกแล้ว เป็นมติใหม่ที่ออกมาหลังจากปี 2542 สิ่งที่น่าคิดคือเอ๊ะแล้วมติเดิมล่ะ ที่ประกาศไปแล้ว กับมติใหม่อันไหนสำคัญกว่าอันไหนใช้บังคับนะครับอันนี้เป็นเรื่องในคดีละนะครับเป็นเรื่องในคดีก็มีประเด็นครับมีประเด็นว่าในเรื่องปัญหากฎหมายการเช่านะครับ ผู้เช่าได้สิทธิ์ ต่ออายุเช่าถึง10ปีหรือไม่คือปี 2544 ถึง 2554 10 ปีเนี่ยนะครับ ประเด็นก็คือประกาศการรถไฟเป็นคำมั่นให้เช่าหรือไม่ เพราะอะไร เพราะว่าการรถไฟเขาบอกว่าไม่ใช่คำมั่นนะ ไม่ใช่คำมั่นและสิ่งที่การรถไฟประกาศเนี่ยนะ เป็นมติสาธารณะที่ผูกพันประชาชนทุกคนเป็นมติสาธารณะหมายถึงว่าสิ่งที่การรถไฟประกาศเนี่ยผูกพันประชาชนทุกคนนะครับนะแล้วก็ไม่เป็นสัญญานะอันนี้คือประเด็นที่พิพาทกันในศาลเลยแต่ศาลฎีกาท่านตัดสินแบบนี้ครับศาลฎีกาท่านตัดสินว่า ประกาศของการรถไฟเป็นคำมั่นจะให้เช่าต่อ ของการรถไฟ เป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวของผู้ให้เช่าคือการรถไฟ และไม่ใช่มติสาธารณะ ไม่ใช่มติสาธารณะและก็ไม่ผูกพันประชาชนทุกคนด้วย แต่เป็นสัญญาส่วนหนึ่งของสัญญาเช่าที่ดิน การรถไฟรฟท.เนี่ยต้องผูกพันให้เช่าต่ออีก10 ปี ก็คือพูดง่ายๆ ประกาศ 2542 ที่ให้คำมั่นไว้ว่า ถ้าย้ายจากที่เดิมไปอยู่ที่ใหม่ให้ต่อ10 ปี4บวก3บวก3เท่ากับ10 ปีเนี่ยเช่ามาแล้ว4 ปีก็ต่ออายุได้จนครบนะฮะให้ครบ10 ปีเลยไม่ใช่ไปต่อ4บวกอีก1 ปีกว่าไม่ใช่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผู้เช่าเขาแสดงเจตนาสนองรับคำมั่นครับ ภายในกำหนดเวลาแล้วก็ทำนู่นทำนี่ยอมจ่าย ค่าหน้าดินเงินก้อนแรกอะไรของเขานะ ก็ทำตามเงื่อนไขของการรถไฟเพราะงั้นพอทำตามเงื่อนไขของผู้เช่า ศาลฎีกาจึงตัดสินว่าประกาศการรถไฟใช้บังคับ เป็นการต่ออายุสัญญาได้ นี่คือเรื่องคำมั่น บางทีคำมั่นไม่ได้ปรากฏอยู่ในเอกสารสัญญาอย่างเดียวเป็นหลักฐานก็ได้ ก็ถือว่าเป็นคำมั่นแม้ประกาศของการรถไฟเนี่ยศาลฎีกาท่านมองแบบนั้นเลยนะครับการรถไฟเขาก็พยายามที่จะบอกว่า สิ่งที่เขาประกาศเนี่ยนะมันผูกพันทุกคนนะครับ ศาลบอกว่าไม่ใช่ผูกพันทุกคนนะครับไม่ผูกพันประชาชนทุกคนนะครับพูดง่ายๆมติสาธารณะของการรถไฟไม่ใช่กฎหมายนะครับแต่เป็นสัญญาส่วนหนึ่งของสัญญาเช่าที่ดินแล้วผู้ค้านี่ไม่ใช่ผู้ค้ารายเดียวที่ฟ้องการรถไฟรายนี้ผู้ค้าโอ้โหเป็นสิบๆเลยแต่ฟ้องรายเดียวนะครับฟ้องรายเดียวสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเรื่อง class action นะ ในสมัยก่อนปี 2558 จะไม่มีเรื่องการดำเนินคดีแบบกลุ่มนะครับซึ่งแบบนี้ก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดขึ้นในปัจจุบันจะสามารถดำเนินคดีได้ไหม การดำเนินคดีแบบกลุ่มนะครับเพราะว่ามีผู้ค้ารายย่อยหลายรายเป็นร้อยรายที่ ได้เช่าที่ของการรถไฟนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องเช่าเนี่ยที่ผมมีรวบรวมไว้ทำ ไว้ใน ONE Law Academy เนี่ยมีเรื่องเช่าหลายเรื่องแล้วก็กำลังจะค่อยปล่อยออกมาเป็นตอนๆนะครับก็พยายามจะให้ได้สัก 20-30 ตอนนะครับเรื่องเช่าแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ให้เช่าและผู้เช่าทั้งหลายนะครับก็ ถ้า ท่านสงสัยส่วนไหนเนี่ยท่านสามารถจะติดตามได้นะครับ ใน ONE Law Academy ใน YouTube นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ติดต่อมาได้ที่ Line แอดนะเป็น Line Official นะครับ @ชินภัทรวันลอนะครับก็เห็นได้จากสื่อทั่วไปนะครับขอบคุณที่ติดตาม ONE Law Talk ใน ONE Law Academy ขอบคุณครับ